น้อมกราบคารวะคุณงามความดีของอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ นาลีวิไลศักดิ์ค่ะ ชื่อทางธรรมกล้าสู่ศีลกล้าจนค่ะ อายุ สามสิบสาม ปีอยู่ที่สปปลาวค่ะ ก็เป็น นักศึกษาวิชชาราม หลักสูตรเจ็ดปีค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองค่ะ เป็นจิตอาสา เตรียมจิตอาสาสังกัดโซนป่านาบุญสองค่ะ นาลีขอโอกาส มาส่งกันบ้านค่ะ เรื่องอยากได้ดังใจค่ะ ก็ <laughs> วันวันก่อนอ่ะ คือนาลีก็ไปที่โรงเรียนเนาะ แล้วก็ อ่าปกติก็ก็เห็นผู้ใหญ่เห็นเพื่อนร่วมงานเห็นครูก็ก็จะยิ้มให้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็วันนั้นอ่ะ นาลีก็ยิ้มให้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งค่ะ แล้วก็ท่านก็เดินผ่านแล้วท่านไม่ยิ้มให้อ่ะ ตอนนั้นกิเลสนาลีมันมาค่ะนะเฮ้ย อะไรเรายิ้มให้แล้วทำไมไม่ยิ้มตอบอ่ะ คือกิเลสมันอยากให้ท่านยิ้มตอบเราอ่ะ แล้วก็เออกิเลสมันบอกว่า อ่าเป็น เป็นผู้นำภาษาอะไรวะ ลูกศิษย์ยิ้มให้ก็ไม่ยิ้มตอบแบบนี้ไม่น่าคบเลย ไม่อยากได้อ่ะ สภาพแบบนี้อ่ะ แล้วก็มันก็บนเสร็จแล้วก็ก็ไม่ได้ล้างค่ะ นาลีก็ต้องรีบไปทำงานอย่างอื่น ก็ต้องรีบไปตรวจ ข้อสอบให้นักเรียน ก็ไปทำงานก็ลืมไปเลยค่ะ แล้วพอมาช่วงกลางคืนค่ะ ก็วันนั้นมาถึงช่วงอปริหา คือทีนี้ท่านอาจารย์ก็มาค่ะ อาจารย์ก็วันนั้นอาจารย์ก็รายงานว่าเออท่านไม่สะดวกที่จะมา อ่าเทศสด แต่ว่าท่านท่านติดภารกิจต้องพาพี่น้องไปเก็บหินอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ท่านก็จะรายงานอ่าสภาพอ่าตามความเป็นจริง แล้วก็อ่ารายงานไปด้วยอ่ายิ้มไปด้วย แล้วก็มีหัวเราะหน่อยๆ แล้วก็ยิ้มตลอดเวลา แล้วกิเลสมันก็มาอีกค่ะ มันบอกว่ากิเลสมันบอกว่า เราอยากได้ผู้นำแบบท่านอาจารย์หมอเขียวอ่ะ คือเมตตาลูกศิษย์ทุกคนเลยพูดไปด้วยยิ้มไปด้วย อยากได้สภาพแบบนั้นอ่ะ แต่ว่าสภาพที่เราไปเจอตอนกลางวันอ่ะ เราไม่อยากได้อ่ะแบบนั้นนะเราไม่ชอบไม่ชอบหัวหน้าหน้าบึ้งอ่ะ เราไม่ชอบอ่า เราไม่ชอบคนหน้าบึ้งเราเราอยากได้ หัวหน้าที่มันให้ความอบอุ่นเราอ่ะ แล้วตอนนั้นก็มันก็ทุกข์นะคิดแบบนั้นนะมันก็ทุกข์ค่ะ แล้วก็ก็จับได้ว่าเอ้ยกิเลสมันมาอีกรอบ แล้วตอนกลางวันมันก็มามาถึงตอนกลางคืนดึกแล้วมันก็ยังมาค่ะ แล้วก็นาลีก็สอนกิเลสมันไปว่าเฮ้ยไอ้มารเองอ่ะมาคิดให้ฉันทุกข์อีกแล้ว คิดให้ใจเป็นทุกข์หนักถนัดนะ แล้วคิดให้ไม่ทุกข์ได้ไหมล่ะ มันบอกว่าทำยังไงอ่ะคิดไม่ให้ไม่ให้ทุกข์อ่ะ มันก็คิดไม่ออกค่ะ แล้วก็นาลีก็บอกมันไปว่า ท่านน่ะเราอ่าท่านจะยิ้มให้เราหรือว่าไม่ไม่ยิ้มให้เราก็ได้ทำไมเราต้องเอาจากท่านด้วยล่ะ ที่ตกลงว่าเรานี่เป็นนักปฏิบัติธรรม อ่า ประเภทไหนวะ จะเอาจากคนอื่นอยู่เรื่อยเลย แล้วก็ถามกิเลสไปว่าตกลงว่าแกไปไปเรียนธรรมะมาจากสำนักไหน กิเลสมันบอกว่าก็เรียนจากอาจารย์หมอเขียวนาลีก็บอกว่าเฮ้ยตั้งแต่เรารู้จักท่านอาจารย์หมอเขียวท่านไม่เคยสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาไปเอานะท่านบอกให้เป็นคนเสียสละให้ให้ให้พวกเราเป็นคนให้คือให้แบบคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้แต่ว่าเองอ่ะยิ้มให้เขาแล้วก็เองจะเอาจากเขานี่นะมันผิดทางก็ก็บอกกิเลสมันไปแบบนั้นแล้วมันบอกว่ากิเลสมันก็บอกว่าเออแล้วแล้วเราจะทำยังไงก็มันอยากเอานี่นะก็สอนมันไปว่า ถ้าเราอ่ะมีโอกาสที่ไปอยู่องค์ประกอบ อ่า ไปอยู่องค์ประกอบที่เหมือนอาจารย์หมอเขียวอยู่อ่ะไปได้ไปอยู่ใกล้ท่านอ่ะมันก็ดีแต่ว่าตอนนี้อ่ะเราจะขโมย แล้วจะไปเอาดีที่มันยังไม่ได้อ่ะมันเป็นไปไม่ได้คือองค์ประกอบของเราอ่ะมันอยู่ตรงนี้มันเหมาะตรงนี้ตรงนี้เป็นขีดที่เราจะเจริญมันเป็นมันเป็นที่ที่จะฝึกให้เราอ่ะเจริญในทีนี้นี่มันดีที่สุดสำหรับเราในตอนนี้ค่ะแล้วก็เราจะไปจะไปข้ามเอาที่มันดีกว่าที่เราเป็นตอนนี้อ่ะไปเอาแบบ ไปเอาผู้นำแบบอาจารย์หมอเขียวมันยังไม่ได้ในขณะนี้อ่ะเราก็ต้องยอมรับเราก็ต้องอยู่ในขีดที่ฟ้าเขาให้เราอยู่ตอนนี้แหละคือความจริง แต่ว่าถ้าเราจะข้ามอันสิ่งที่เราเผชิญในปัจจุบันนี้เราไปเอาอันที่ดีกว่ามันก็เป็นการโลภแถมมันก็ยังไม่ได้อีกแล้วมันก็ทำให้เราทุกข์เปล่าๆเอ้ยคิดแบบนี้มันโง่นี่นะเองจะคิดไปต่อไหมกิเลสมันก็บอกว่า ไม่เอาแล้ววะ <laughs> พอแล้วคิดให้เป็นทุกข์อ่ะมันก็ทุกข์เปล่าๆแล้วมันก็เหนื่อยเปล่าๆแถมยังทำให้เราป่วยอีกแล้วก็กิเลสมันก็สงบไปค่ะ แล้วมันก็ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอะยังไม่โตสักทีคือมันยังยึดยังยึดครูบาอาจารย์มากค่ะ ยังมันยังเป็นลูกที่ไม่โตค่ะแล้วในขณะที่คนอื่นๆเขาโตหมดแล้วแล้วตัวเองยังไม่โตค่ะประมาณนี้ค่ะครูช่วยแนะนำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ที่เห็นชัดเลยที่พูดมานี่ยังไม่เชื่อชัดในเรื่องกรรมเลย ว่า อ่า แบบแบบกลางวันเราก็เคยเป็นมา แบบตอนเย็นเราก็เคยเป็นมา
ค่ะ
แบบแบบที่หัวหน้าตอนกลางวันเนี่ย เราก็เคยเป็นมาค่ะ เราได้รับในสิ่งที่เราเคยทำมาไง เราเชื่อชัดในเรื่องกรรมนี้
ใช่
แม้แต่ที่เราได้เห็นอาจารย์เนี่ย เราก็เราก็ทำดีมาใช่ไหม แต่ทีนี้แต่ทีนี้น่ะในในเรื่องของการที่เราเราเห็นแล้วเราไปตีความว่า
ค่ะ
ว่าแบบนั้นน่ะ แบบนั้นไม่ดีเนี่ยจริงๆจริงๆเป็นการเดานะคะ เป็นการเดาเราไม่รู้สถานการณ์ของของอ่าแต่ละท่านหรอก แต่ว่าถ้าเรายินดีในสิ่งที่เราได้รับณเวลานั้นว่าเราเคยทำมาอ่าแบบนี้แหละ จะทำมาดีหรือชั่วก็ตามนะคะเราก็ยินดีที่รับสิ่งที่เราทำมา เราก็จะเราก็จะไม่รู้สึกกับที่จะเอาจากจากใครเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราคือเรากำลังรับสิ่งที่เราทำมาคือเราได้รับแล้วอ่ะเราจะไม่เอาแล้วเพราะว่าเป็นการรับแล้วนะเรารับสิ่งที่เราเคยทำมานะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราไปไปไปเดาไปเพ่งโทษเนี่ยมันก็มีวิบากเพิ่มเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆเราไม่รู้นะบางท่านน่ะเดินมาท่านไม่ไม่ได้มีสีหน้าอะไรกับใครเลยเพราะท่านมองไม่เห็น
ค่ะ
ผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยตอนนี้เนี่ยสายตาท่านอยู่ในระดับนี้ที่ท่านมองเห็นเท่านี้เนี่ยแต่ว่าเราอาจจะไปเดาว่าท่านจะต้องเห็นเรา
ค่ะ
อ่าท่านทำกิริยาแบบนี้ได้ยังไงเพราะเราคิดเอาเองไงว่าท่านเห็นเราบางทีท่านอาจจะไม่เห็นเราใช่ไหมถ้าท่านเห็นท่านก็คงมีปฏิกิริยาตอบโต้มาตามตามเหมาะควรที่ท่านจะทำนั่นแหละแต่ขณะที่พอเราเห็นเนี่ยวิบากของเรามันจะไปทำให้เราไปตีความที่ให้ตัวเราเป็นทุกข์ค่ะ มันจะไปแปลแบบเป็นทุกข์เลยนะตอนนั้นวิบากร้ายมาเนี่ยจะทำให้เราเราเอ่อมีมีกิเลสมาแล้วมันก็มันก็ไปตีความเพ่งโทษแล้วก็ทำให้ใจตัวเองทุกข์
ใช่
นั่นก็คือผลที่เราได้รับอ่ะจากการไปเพ่งโทษท่านถ้าไม่ต้องพูดถึงอดีตนะไม่ทั่วพูดถึงกรรมอดีตก็ยังเป็นกรรมปัจจุบันเพราะเราไปไปเพ่งโทษว่าท่านควรทำแบบนี้ท่านทำไม่เหมาะไม่ควรที่ท่านทำแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะเจ้านายไม่ควรผู้ใหญ่ไม่ควรจะทำแบบนี้อย่างเงี้ยโดยที่เราไปเดาว่าที่ท่านไม่ทำเพราะอย่างนี้อย่างนี้เราไม่ได้ไปฟังไม่ได้ไปถามไม่ได้ไปรู้จริงนะไม่ได้ไปรู้จริงแม้รู้จริงเนี่ยมันก็ต้องให้สิทธิ์ของท่านที่จะยิ้มหรือไม่ยิ้ม มันเป็นเรื่องของที่ท่านบางทีท่านมีทุกข์อย่างมากมายเลยในใจของท่านน่ะกำลังคุ้นคิดเรื่องของทุกข์หนักของท่านอยู่อ่ะเราไปทักทายท่านแล้วเราจะไปเอารอยยิ้มจากท่านน่ะแค่ฉันไม่ร้องไห้ตอนนี้ก็ดีมากแล้วอย่างนี้นะคะ ใช่ไหมเพราะเราไม่เข้าใจผู้อื่นน่ะเราเราก็จะอ่าเราก็จะเดาไปแต่เดาไปนี่คือเดาให้ตัวเองทุกข์นั่นแหละ
ค่ะ
อันนี้อีกมุมนึงนะอีกมุมนึงในการไปพิจารณาล้างที่
ใช่
ที่นาลีพิจารณามาก็ดีแล้วค่ะ แต่มันยังมีอีกหลายมุมที่เราจะพิจารณาได้ว่าที่เราคิดเราพูดทำตอนนั้นอ่ะมันไม่ถูกเรานี่แหละไม่ถูกไม่ใช่ท่านไม่ถูกนะเรานี่แหละไม่ถูกอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้เราก็จะได้
ใช่
ได้ชัดเจนแล้วไม่ไปโทษใครไม่ไปโทษใครให้ใจเราเป็นทุกข์ แล้วกรณีอื่นๆต่อไปเนี่ยพอเราเห็นเราก็จะได้เอาประสบการณ์ครั้งนี้แหละครั้งนี้เป็นก็เป็นประสบการณ์ที่ดีพอเราได้ล้างเราได้ล้างเราพิจารณาหลายเหลี่ยมหลายมุมแล้วถ้าเราไปเจอเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้อีก
ค่ะ
เราจะไม่ไม่ไปเพ่งโทษท่านนั้นแล้วเพราะว่าเรามา มาตรวจสอบแล้วรู้แล้วว่ามันคือเราไม่ใช่ท่าน ที่ทำให้ทุกข์อยู่ตอนนี้กิเลสเรานี่แหละทำให้เราทุกข์อยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับ กับนาลีนะคะได้เห็นหนึ่งโจทย์นะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้ร่วมรับฟังด้วยค่ะอนุโมทนา
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่นิดหน่อยนาลีขอโอกาสค่ะคือวันนั้นน่ะนาลีก็ตั้งศีลเลยว่าพรุ่งนี้น่ะจะไปยิ้มให้ท่านแล้วก็ตั้งศีลว่าจะไม่เอารอยยิ้มจากท่านด้วยท่านจะยิ้มให้ก็ได้ไม่ยิ้มให้ก็ได้พอวันที่สองนาลีไปโรงเรียนท่านไม่มาค่ะคือญาติของท่านน่ะเสียชีวิตแล้วก็วันที่สามนาลีก็ตามไปที่งานศพค่ะไปเจอท่านที่งานศพแล้วก็ไปยิ้มให้ท่านที่งานศพค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
<laughs>
รู้
ค่ะ
สาธุค่ะ
โอเคสาธุค่ะ